สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของพลังงานนะคะ การเกิดของจักรวาลกาแล็กซี่ หรือว่าเราจะมาอุปมาในเรื่องของพลังงานในเรื่องของสายเทพนะคะ ที่จะพอเข้าใจได้นะคะ การหย่าตัวอมตะธาตุอมตะธรรมนะคะ ก็เป็นคำพูดที่สมมุติมาเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะคะ ในสายความเชื่ออีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูเนี่ยล้วนแล้วมีที่มาและต้นกำเนิดเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นการหย่าตัวของอมตะธาตุอมตะธรรมนะคะ แต่เราไปแบ่งแยกเองค่ะว่านั่นศาสนานี้ศาสนานั้นนะคะ ก็ถ้าจะสมมุตินะคะ การเกิดของจักรวาลหรือว่าการบีบอัดของพลังงานแล้วมีการตกผลึก หรือว่าเขาเรียกว่าการหย่าตัวของพลังงานนะคะ แสงแรกของจักรวาลเนี่ย เราจะอุปมาว่าเป็นพระแม่สันตินะคะ หรือว่า มหาเทวีนะคะ ผู้กำเนิดสรรพสิ่งทั้งหลายนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ แบ่งภาคนะคะ แบ่งภาคในที่นี้เนี่ยจะใช้คำว่าอวตารก็ได้นะคะ หรือว่าปางของพระแม่ต่างๆนะคะ อันนี้เราจะใช้คำว่าอวตารก็จะทราบง่ายนะคะ คือการแบ่งภาคของพระแม่ก็จะเกิดอีก พลังงานอีก 3 รูปแบบนะคะ คือ เป็นมีพระศิวะนะคะ หรือที่คนไทยเรียกว่าพระอิศวรนะคะ ท่านก็จะเป็นในเรื่องของสายทำลายนะคะ ส่วนพระวิษณุหรือว่า พระนารายณ์ก็จะเป็นในเรื่องของผู้รักษานะคะ แล้วก็พระพรหมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของผู้สร้างนะคะ สร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย สร้างมนุษย์สร้างเทวดาสร้างพรหมนะคะ อันนี้ แล้วในช่วง การแบ่งภาคมาอีกนะคะ ในส่วนของ พระศิวะนะคะ ท่านก็จะมีในตำนานนะคะ ท่านก็จะมีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะคะ ท่านจึงแบ่งภาคตัวเองออกเป็นพระแม่อุมานะคะ พระแม่อุมาเนี่ย เวลาแบ่งภาคมาแล้วเนี่ย คือท่านก็เป็นเปรียบเสมือนกับหยินหยางพลังงานผู้หญิงพลังงานผู้ชายนะคะ ส่วนพระวิษณุก็จะแบ่งภาคมานะคะ แต่ว่าเป็นในลักษณะของการกวนเกษียณมหาสมุทรนะคะ เป็นการหยาดตัวชนิดหนึ่งนะคะ จากอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นพลังงานนะคะ ก็เป็นพระแม่ลักษมี ส่วนพระแม่สรัสวตีนะคะ เป็นการแบ่งภาคของพระพรหมแยกออกมานะคะ ในรูปแบบของพลังงานนะคะ จะอธิบายแบบคร่าวๆ ส่วน แล้วก็จะเป็นในเรื่องของบริวารนะคะ พระศิวะก็อยู่ๆก็เกิดนึก เหงาโดดเดี่ยวอยากมีบริวารนะคะ จึง แยกร่างมาอีกร่างหนึ่งนะคะ ก็คือปางอวตารที่เรียกว่าโคนันทินะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างสรรค์ของ จิตวิญญาณพลังงานเทพขั้นสูงนะคะ แล้วการแบ่งภาคเนี่ยก็จะบอกว่า ท่านก็มีหลายปางหลายภาคนะคะ ในพระศิวะอย่าง พระหิริหรานะคะ เป็นการแบ่งปางของพระอิศวรนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าไอยัปป้านะคะ ท่านก็จะเป็นลักษณะ คือเป็นผสมผสานระหว่างพระอิศวรก็คือพระวิษณุนะคะ กับพระ อิศวรก็คือพระนารายณ์กับพระวิษณุนะคะ ก็คือท่านเนี่ย พระนารายณ์แปลงเป็นผู้หญิง ส่วน พระศิวะก็ไล่ลำ แล้วก็ คือเหมือนกับว่าให้กำเนิด บุตร พระหิริหรานะคะ แล้วก็เป็นอวตาร อายป้านะคะ ซึ่งลงมาช่วย โลกมนุษย์ ให้พ้นภัยจากพวกมารร้ายอะไรนะคะ เกี่ยวกับ น้องสาวของ อสูรนะคะ ที่มีร่างกายเป็นควายอะค่ะ พอพี่ชายตายก็คือน้องก็ออกมาทำลายต่อนะคะ จนต้องเกิดการอวตารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อมาทำลาย จะบอกว่าการสร้างของจักรวาลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหยินหยางนะคะ ก็คือมีทั้งฝ่ายดำและฝ่ายขาว ฝ่ายดำก็เปรียบเสมือนพวกอสูรมารอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนฝ่ายขาวก็เป็นฝ่ายเทพเทวดานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเกิดความไม่ balance หรือไม่สมดุลกันนะคะ ก็จะมีการที่จะต้องอวตารแล้วก็มีการสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ เป็นในรูปของ อย่างปางพระอัฏฐนารีศวรนี่นะคะ ก็เกิดจากการที่ท่านอวตารขึ้นมาเป็นร่างหรือว่าเป็นพลังงานต้นนะคะ ที่จะสามารถทำให้เทพเทวดาเนี่ยสามารถสมรสกันได้สมสู่กันได้เพื่อสร้างเทพเทวดานะคะ เพราะว่าพระพรหมในช่วงแรกเนี่ย จะสร้างมาแต่แบบว่าเป็นเพศชายทั้งนั้นเลย พรหมนี่จะเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็พอได้การช่วยเหลือจากพระอิศวรแล้วก็พระแม่อุมาก็เลยเกิดเป็นปางอัฏฐนารีศวรมา ฉะนั้นเทพพรหมก็คือสามารถจะ มีร่างผู้หญิงแล้วก็สามารถที่จะสมรสกันได้ แปลงร่างเป็นผู้หญิงสมรสกันยังได้เลย แล้วก็มีบุตรนะคะ เพื่อเอามาปราบปรามมารร้าย หรือว่าสร้างความสมดุลของโลกของจักรวาลของกาแล็กซี่นะคะ ระหว่างพลังงานหยินและพลังงานหยางนะคะ อันนี้ก็ มีความเชื่อที่ว่าพระแม่อุมานะคะ ในปางพรหมจารินีนะคะ คือร่างอวตาร เป็นพระแม่กวนอิมนะคะ ที่ลงมา สร้างสรรค์หรือว่ามาปราบปรามมารร้ายในยุคที่ว่ายุคทมิฬของโลกนะคะทำให้เกิดการปฏิบัติธรรมแล้วก็ ปฏิบัติธรรมเพื่อหลีกหนีออกจากพวกอบายภูมิอบายมุขแล้วก็สิ่งต่างๆที่จะนำพาไปสู่นรกภูมินะคะก็จะเกิดในเรื่องของการอวตารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างพระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็เกิดการอวตารของพระโพธิสัตว์อีกหลายๆพระองค์นะคะเพื่อลงมาปราบปรามหรือว่ามาช่วยนำพาให้มนุษย์เนี่ย เข้าสู่พระธรรมนะคะ ต้องบอกว่าปางของอัยยป้านะคะที่มีการลงมาเกิดหรือว่าปางฮิริฮารานะคะ หรือว่าการสร้างสรรค์ของเทพเทวดานะคะ ก็จะมีในเรื่องของ การที่ลงมาเกิดหรือว่าที่จะ เขาเรียกอะไรมีการปราบปราม สร้าง ในปางของฮิริฮารานะคะ แล้วก็จะมีปางอวตารอีก องค์หนึ่งนะคะที่ชื่อว่าพระนามว่าปิปลาสนะคะซึ่ง เป็นร่างอวตารของพระศิวะนะคะซึ่งมาปราบพระเสาร์โดยเฉพาะเลยนะคะท่านเกิดมาเพื่อ ที่จะออกกฎเกี่ยวกับ ให้พระเสาร์เนี่ยสามารถให้พรได้แทนที่จะมีหน้าที่ในการแบบว่าลงโทษอย่างเดียวนะคะคือการกรรมลงทัณฑ์เนี้ยนะคะก็คือ ถ้าผู้นั้นเนี่ยมีการสะเดาะเคราะห์แล้วก็จะพ้นจาก บ่วงกรรมนะคะซึ่งก็จะเป็นในลักษณะของการ ทำดีช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ การเลี้ยงโคปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็ห้ามเหยียดวรรณะ แล้วก็มีในลักษณะของการเวียนเทียนใต้ต้นโพนะคะแล้วก็เด็กนะคะก็จะไม่มีผลในรับการวิบากของกรรมนะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในระดับแรกๆนะคะที่ มีการพัฒนามีการเพิ่มในเรื่องของการแก้กรรมได้นะคะในการทำความดีเพื่อชำระวิบากเพื่อออกจากวิบากกรรมตัวเนี้ย แล้วก็มีความเชื่อว่า พระปีปลาเนี่ยนะคะคือร่างอวตารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกที่มีระยะแรกๆเลยนะคะที่มีการชำระวิบากกรรมในการสะเดาะเคราะห์คือการทำดีชำระวิบากนะคะแล้วก็ออกกฎไม่ให้พระเสาร์เนี่ยไปสร้างคือไปทำร้ายหรือว่า กับผู้ที่กำลังทำความดีในด้านนี้นะคะก็คือเรื่องของการแก้กรรมได้ในเรื่องของการทำดีนะคะทำดีคิดดีพูดดีเนี่ยนะคะ แล้วก็มีความเชื่ออีกว่า ถือว่าเป็นองค์ปฐมนะคะของ ระดับของศาสนาเราก็คือจะเป็นเรื่องขององค์ปฐมนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ที่ มีปัญญามาก แล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มีพลานุภาพมากนะคะ ที่จะสามารถช่วยให้คนเนี่ยพ้นจากเคราะห์กรรม แล้วก็พ้นทุกข์พ้นโศกได้ด้วยการทำดีพูดดีคิดดีนะคะ ก็จะเป็นการเข้ามาช่วยเหลือนะคะของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ซึ่งจะมีเรื่องของวิบากกรรมโลภโกรธหลงเข้ามาก็เลยเผลอกระทำกรรมชั่วนะคะทำให้คนเหล่านั้นน่ะต้องตกวิบากกรรมได้รับกรรมอย่างทุกข์ทรมานนะคะ แต่วิธีที่ท่านปีปลาสออกมา เพื่อที่จะมากำราบหรือว่ามาแก้ไขสิ่งที่ คือไม่เกิดความไม่สมดุลนะคะ ก็คือจะทำให้ด้านมืดมีกำลังมาก ท่านก็เลยเข้ามาแก้ไขในด้านของพลังงานความสว่างนะคะ ให้คนเนี่ยสามารถได้กลับตัวกลับใจหรือว่าได้กลับมาแก้ไขทำความดี เพื่อจะชำระวิบากอันเนี้ยเพื่อเข้าถึงแสงสว่างได้ แล้วก็เป็นในเรื่องรูปแบบของพลังงานนะคะ คือการอวตารการเกิดมาเพื่อสร้างสมดุลของพลังงานยินหยาง หรือว่าพลังงานของจักรวาล หรืออมตะธาตุอมตะธรรมนะคะ ที่หยาดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องก็คือมีการตกผลึก แล้วก็มีการหยาดตัว แต่มันก็จะเกิดความที่ว่า หลงกระทำความชั่วแล้วไม่สามารถกลับขึ้นไปได้ในอมตะธาตุอมตะธรรม ก็เลยต้องมีระบบของ มรรคแปดหรือว่าการปฏิบัติธรรม หรือว่าการลงมาเกิดของพระโพธิสัตว์ หรือว่าการจุติขององค์ปฐมเพื่อจะ มาบอกหนทางเพื่อเข้าสู่พระนิพพานนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบพลังงานในลักษณะของ ทำความเข้าใจกันง่าย ๆนะคะ การเกิดแล้วก็ไม่ต้องไปสร้างอัตตาอะไรเยอะแยะนะคะ แค่เข้าใจว่าการเกิดของพลังงานเนี่ยไม่ได้บอกว่าศาสนาไหนนะคะ แต่ให้เข้าใจว่าการเกิดของมนุษย์เนี่ยเกิดมาจากพลังงานบริสุทธิ์นะคะ แต่ว่าหยาดตัวลงมาแล้วก็เกิดความโลภความหลงนะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่ท่านบอกว่าองค์ปฐมหรือว่า พระแม่ต่างๆเนี่ยก็คือหยาดตัวมาจากอมตะธาตุอมตะธรรมเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่มีธรรมก็จะเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่นอกเหนือความเข้าใจของเราได้ก็คือทุกคนน่ะ สิ่งต่างๆในโลกเนี้ยมาจากแหล่งเดียวกันค่ะ แต่วิธีที่จะเข้าถึงนี่นะคะ ถ้าศาสนาใดมีมรรคแปดก็จะสามารถเข้าถึง พระอรหันต์หรือว่าอมตะธาตุอมตะธรรมหรือพระนิพพานได้หรือว่าความบริสุทธิ์นะคะ อันนี้ก็ บอกเป็นตัวอย่างให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ